4 สถานที่ในย่านพร้อมพงษ์และทองหล่อ ที่คนรักสัตว์จะต้อง love สถานที่แรก K Village ซอยสุขุมวิท 26 ที่ K Village มีร้านค้าและบริการที่ครบครัน ไม่ว่าจะซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหาร ร้านเสริมสวย ไปจนถึงร้านสัตว์เลี้ยง อีกทั้งยังมี Pet Zone สนามสำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรัก ให้ได้มาเดินเล่นและพบปะกับเพื่อนๆโดยเฉพาะอีกด้วย สำหรับใครที่อยากพาสัตว์เลี้ยงคู่ใจมาเดินเล่นและทำกิจกรรมที่ K Village สามารถเดินทางมาได้ทั้งจากทางถนนสุขุมวิทและถนนพระราม 4 รับรองว่าคุณจะชอบ K Village ค่ะ ถัดมาอีกหน่อยกับสวนเพลินมาร์เก็ต ถนนพระราม 4 ที่สวนเพลินมีร้านอาหารนานาประเภท ซูเปอร์มาร์เก็ต ที่ช้อปปิ้ง และยังมีฟิตเนสที่เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง และที่สำคัญที่นี่มีโรงพยาบาลสัตว์ที่ให้บริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยนะ และที่พลาดไม่ได้เลยกับเพลินพาร์คที่ให้สัตว์เลี้ยงของคุณได้เพลิดเพลินทำกิจกรรมและธุระส่วนตัว แต่ยังไงแล้วเจ้าของก็อย่าลืมดูแลน้องๆกันด้วยนะคะ พาสัตว์เลี้ยงของคุณมาเพลิดเพลินกันได้ที่สวนเพลินถนนพระราม 4 อยู่ตรงข้ามช่อง 3 มาลีนนท์ทาวเวอร์ค่ะ
มาที่ทองหล่อกันบ้าง กับ The Common ทองหล่อ
Community Mall Open Air สุดชิคที่คอทองหล่อจะต้องรู้จัก เพราะจุดเด็ดที่คนรักสัตว์ love กันสุดๆ ก็คือ Common Area ที่ให้ทั้งคนและสัตว์ได้มานั่ง hang out กัน จะทานข้าว นั่งคุย หรือพาน้องๆมาถ่ายรูป ก็ชิคสุดๆไปเลย และที่สุดท้าย 49 Playscape ซอยสุขุมวิท 49 ที่นี่นอกจากจะมี Hungry Pack เสิร์ฟอาหารอร่อยๆแล้ว ยังมี Dog Park ที่ให้บริการอาบน้ำตัดขนรับดูแลน้องหมา ยังมีบริการสระว่ายน้ำให้น้องหมาของคุณได้มาออกกำลังกาย เหมาะกับอากาศประเทศไทยเป็นที่สุด ใครที่อยากพาน้องหมามาว่ายน้ำแล้วก็ 49 Playscape เป็นที่ที่คุณห้ามพลาด